まずは皆様に改めてお礼を申し上げます。
หลังจากที่พวกใครช่วยเหลือองค์หญิงเอาไว้ได้ องค์หญิงก็ได้บอก คนที่ต้องการจะลอบสังหารเธอในครั้งนี้ ก็คือเซนโทสและองค์ชายคาลีนัทใครก็ถามกับองค์หญิงว่าทำไมถึงได้มั่นใจเรื่องนี้ องค์หญิงก็บอก เธอได้ยินทั้งสองคนคุยกันเมื่อคืน และก็เป็นเซนโทสนี่แหละ ที่เป็นคนวางยาสลบเธอ ซึ่งเธอก็จะไม่ตื่นจนกว่าจะไปถึงเป้าหมาย ซึ่งทั้งสองคนก็ได้วางแผนที่จะให้องค์หญิงตายจากอุบัติเหตุโดยถูกมอนสเตอร์กิน ซึ่งองค์หญิงก็รู้สึกเจ็บใจตัวเอง เพราะที่ผ่านมาเธอไม่ได้นึกสงสัยเซนโทสเลยแม้แต่น้อย จะให้พูดตรงๆ ก็คือพี่ชายของเธออย่างคาลีนัทนั้นเป็นคนที่ไร้ความสามารถ แต่ตั้งแต่ที่มีเซนโทสมาอยู่ข้างกาย ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป หัวหน้ากองพันอย่างเซนโทสเป็นคนที่เก่ง และเป็นที่รักของประชาชนมาก เพราะเหตุนี้เธอจึงได้ระวังพี่ชายของตัวเองมาโดยตลอด ทุกครั้งที่เธอออกไปข้างนอก เธอมักจะให้คิวเลนและกองพันที่ห้าเป็นคนคุ้มกันเสมอ โดยกองพันที่ห้าว่ากันว่าคนที่ประจำการอยู่ที่กองพันนั้นล้วนแต่เป็นหญิงสาว แต่ด้วยความสง่างามของพวกเธอ เธอจึงถูกเรียกตัวไปในพิธีการในเมืองหลวง นั่นก็เลยทำให้ในครั้งนี้เซนโทสได้เป็นคนคุ้มครองเธอ ใครที่ได้ยินแบบนั้นก็แทบไม่อยากจะเชื่อที่เซนโทสมีส่วนเกี่ยวข้องในการลอบสังหารองค์หญิงในครั้งนี้ แต่ด้วยท่าทีขององค์หญิงแล้ว เธอนั้นไม่มีทางโกหกแน่ ใครก็ได้บอกกับองค์หญิง ด้วยสถานการณ์ในปัจจุบัน เมื่อแผนการของทางนั้นล้มเหลวไม่แน่ว่าทางนั้นอาจจะมีแผนสำรองเอาไว้อยู่ องค์หญิงที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบรับ เธอเองก็คิดแบบนั้นเช่นเดียวกัน หลังจากนี้เซนโทสคงจะกล่าวหาพวกใครว่าเป็นคนจู่โจมรถม้าขององค์หญิงและลักพาตัวเธอ จนสุดท้ายพวกใครก็จะกลายเป็นอาชญากรของอาณาจักร เซรันที่ได้ยินแบบนั้นก็ร้อนรนใจ เพราะจะพาองค์หญิงกลับไปทิ้งไว้ที่เดิมก็คงจะไม่ทันแล้ว ใครที่ได้ยินแบบนั้นก็บอก นี่นายโง่หรือไง องค์หญิงเพิ่งจะบอกข้อมูลสำคัญกับพวกเราไปหมาดๆ มันนั้นชัดเจนแล้วไม่ใช่หรอ ว่าตอนนี้องค์หญิงกำลังผูกมัดพวกเราเอาไว้ ทางเดียวที่พวกเราจะรอดไปจากตรงนี้ได้ ก็คือการช่วยเหลือองค์หญิงให้รอดปลอดภัยสถานเดียว เซรันที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่อยากจะเชื่อที่องค์หญิงวางแผนที่จะหลอกใช้พวกเขาขนาดนี้ องค์หญิงก็ได้ให้สัญญา หากพวกใครช่วยเหลือเธอให้รอดปลอดภัย หลังจากที่กลับไปถึงเมืองหลวงแล้ว เธอจะตบรางวัลให้เป็นอย่างงาม ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง หรือยศถาบรรดาศักดิ์เธอสามารถให้ได้ แต่ใครก็ขอปฏิเสธทั้งหมดนั้น เพราะสิ่งที่เขาอยากจะได้รับมากที่สุดก็คือเกียรติยศ องค์หญิงที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบตกลงทันที แม้ว่าคำขอของพวกใครนั้นจะแปลกประหลาดไปสักหน่อยก็ตามเถอะ จากนั้นองค์หญิงก็ได้บอกแผนการกับพวกใครในตอน